เธอ เธอ เดี๋ยวเราจะไม่อยู่แล้วนะ รู้ไหม รู้หรือเปล่า เราต้องย้ายที่อยู่ใหม่ เราต้องย้ายที่ทำงานใหม่ ต่อไปเธอก็ไปหม่ำข้าวกับบ้านเธอนะ รู้เปล่า ต้องไปกินข้าวกับคุณยายนะ ให้ยายหาให้กินนะ รู้ไหม โอเคนะ ตกลงกันแล้วนะ ระหว่างที่เราอยู่อ่ะ เธอก็มากินได้เช้าเย็นเหมือนเดิม โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องไหม ไหนพูดก่อนว่ารู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่อง โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง เราจะไม่อยู่แล้วนะคะ โอเค ขอบคุณนะที่ให้เราดูแลนะ ขอบคุณนะ โอเค ค่ะ ต้องจากกันนะคะ เราต้องย้ายบ้านนะ อ่า ไม่เป็นไร ต้องจากกันแล้ว ขอบคุณนะที่ให้เราได้ดูแลนะ ขอให้เธอโชคดีนะรู้ไหม รู้ไหม โอเคนะคะ ขอให้เธอโชคดีนะ